ค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวค่ะดิฉันก็เลยห่มผ้าต้องอย่างนั้นเองเพราะว่า climate change เนี่ยการที่สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะคะทำให้เราเนี่ยต้องหันกลับมาทบทวนแล้วว่าการเกษตรของไทยเนี่ยเราจะผลิตตามความต้องการของตลาดอย่างไรและขณะเดียวกันเนี่ยเราจะควบคุมคุณภาพยังไง
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าอากาศเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนตลาดเปลี่ยนความต้องการเปลี่ยนเนี่ยแล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเราก็จะเป็นไดโนเสาร์ไม่ทันเกม
ครับ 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 ครับ
ทีนี้ ว่าที่เรื่องของคุณภาพอาหาร
ครับ
ใช่ไหมคะ กระทรวงเกษตรเขาใช้ Q Q ตัว Q
ครับ อืม
TPI ของเราเนี่ยใช้ตัว K
ใช่
ตัว K ก็คืออาหารออร์แกนิก
ครับ
นะคะเราพยายามดึงคุณภาพกลับมานะคะทีนี้
ครับ
พอว่าด้วยเกษตรอาหารปลอดภัยเนี่ย Food Safety เนี่ย
ครับ
มันทำยังไงได้บ้างอะฮะ
มันต้องเริ่มต้นจากตัวเกษตรกรเองอะเพราะปัจจุบันเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกเรื่องของ
อ่ะฮะ
climate change เนี่ย
อ่ะฮะ
กระแสของโลกมันเปลี่ยนไปหมดทุกเรื่องแม้แต่
ฮะ
ธรรมชาติเองก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
เวียดนามหิมะตก
ครับ
ฮะ
ไทยเองเนี่ยก็เห็นไหมฮะเดี๋ยว
ไม่แน่นะ
2 วันหนาวเดี๋ยวฝนตกใช่ไหม
ใช่ เลขตัวเดียวค่ะทางเหนือเลขตัวเดียวละ
มี เมื่อวันก่อนผมเจอคุณราเชนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มมะม่วง
ฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าฝนตกผมไม่กลัวนะผมเอาดอกอยู่ใช่ไหมคือเอาสามารถเนี่ยเลี้ยงดอกมะม่วงให้อยู่ได้
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็เวลาฝน
เทคโนโลยี
ไม่ใช่เทคโนโลยีคือรู้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น
โอเค
เขาไม่ใช้วิธีการไปรักษาแต่เขาใช้วิธีการป้องกัน
โอเค
เพราะเกษตรกรในเวลาทำไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้ความเข้าใจในตัว
ฮะ
พืชพันธุ์ เกษตรนั้นๆ
ค่ะ
ก็จะเข้าใจแล้วก็จะรู้ว่า
ประสบการณ์สอนเรา
ใช่เดินเข้าไปในสวนเนี่ยรู้ว่าเขาทุกข์ร้อนอะไร
อ่า
รู้ว่าเขาป่วยเป็นอะไรหรือว่าเริ่ม
เห็นสีผิวนี่รู้เลยนี่
รู้เลยเห็นใบก็รู้เห็นดอกก็รู้ฉะนั้นเขาป้องกันก่อนที่จะเกิด
นี่ใช่ อืม
โรคต่างๆมีหลายคนมาถามผมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราปลูกข้าวแล้วเพลี้ยกระโดด เข้าเนี่ยจะทำยังไงผมบอกว่าปล่อยเลยเพราะว่าคุณจะเอายาเท่าไหร่ไปฆ่ามันเนี่ยมันไม่ทางเพราะว่ามันเต็มไปหมด
ค่ะ
วิธีการของมันคือเราต้องรู้ว่าเพลี้ยกระโดดเนี่ยวงจรชีวิตมันเนี่ยเริ่มตั้งแต่วางไข่กี่สัปดาห์ไล่ไปจนถึงเป็นตัวเพลี้ยกระโดดเนี่ยฉะนั้นเราต้องป้องกันตั้งแต่ระยะวางไข่
อืมอืม ค่ะ
ถ้าป้องกันได้มันก็จะไม่เกิด
ก็คือเราเนี่ยเรารู้ว่ามันจะมีปัจจัยอื่นที่มาทำให้คุณภาพของผลผลิตของเราเนี่ยด้อยลงเราก็ป้องกันไว้
ลงเนี่ย เราป้องกันไว้
แล้วทีนี้เนี่ย พอบอกว่าอาหารปลอดภัย
ครับ
อาหารปลอดภัยเนี่ยเพราะตลาดเนี่ยอย่างเช่นเขามีมาตรการเหมือนกันใช่ไหมคะเช่นเขาเช็ค
ครับ สภาพยุโรปตอนนี้เขาก็ออกตรวจสอบ
ยุโรปเนี่ยเช็คแทบจะสแกนเนี่ย
ใช่
ใช้เลเซอร์สแกนเลยเนี่ยนะคะ
มาตรการรุนแรงมากคือถ้าเกิดตรวจพบ
ใช่
จากประเทศไทยเนี่ยส่งไปไม่ส่งคืนจานถ้าเกิดตรวจพบเนี่ยในสินค้าตรวจพบแมลงนะ
ส่งคืนเลย เผาเลย
5 ครั้ง
อ่ะ
ใน1 ปี
ไม่สั่งไม่ซื้ออีกเลย
แบนประเทศไทยทั้งประเทศ
ว้าว อย่าประมาทนะคะคุณผู้ชม
ประมาทไม่ได้เลย
นะคะ ท่านสินค้าของท่าน กล่องเดียวหรือตู้เดียวเนี่ยนะคะสามารถทำให้ประเทศไทยล่มจมนะคะ
สามารถทำให้ประเทศไทย ครับ
ที่มิสเตอร์มันสำปะหลังขจรศักดิ์ของอีฉันกลับมาบอกเนี่ยบอกว่าผมไปที่เมืองจีนผมอายมาก
ครับ
จีนบอกว่ากี่ล้านตันก็ซื้อแต่ท่านรู้ไหมคะว่านักเล่นแร่แปรธาตุประเทศไทย
ครับ ครับ
ทำให้ประเทศไทยล่มจม
ครับ
แล้วเห็นไหมล่าสุดที่ตามจับกันเอาผสม
ใช่
ใน warehouse แล้วรู้ไหมคะนี่เราไปเจอที่ปลายทางเลยไปเจอที่ warehouse ของที่คนจีนเขาซื้อไปเขาต่อว่ามาเลยเห็นไหมคะ
ครับ มันหนีไม่พ้นหรอกอาจารย์ แต่ว่าไม่เป็นไรอาจารย์
อันนี้ ไม่ซื้อแล้วจะยุ่งเลย
ไม่ซื้อเลยไม่ซื้อแล้ว ขึ้นบัญชีดำเลยว่า ต่อไปเนี่ยซื้อจากกัมพูชาดีกว่าอย่างนี้เรา
ดีกว่า เขาบอกเลยบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยเทคโนโลยีสู้ประเทศไทยไม่ได้แต่จริงใจเขาบอกเขาจริงใจเขาใช้คำว่าจริงใจเกษตรกร
อนาคตเรา แต่คุณภาพดี <laughs> จะก็จริงใจ
กัมพูชาเนี่ยใช้มือสับมันแต่จริงใจ
ครับ แต่จริงใจ
เมืองเราแหมใช้เครื่องมือใช้เครื่องอะไรแต่แทรกทรายแทรกของปลอมเข้าไปด้วยอายเขานะคะแล้วก็ไม่ใช่อายเราสูญเสียตลาดแล้วเราสูญเสียความน่าเชื่อถือ
ครับ ครับ
reputation เนี่ยคือชื่อเสียงของประเทศ
ครับ ครับ
ด้วยนะคะทีนี้ พอเกษตรเพื่ออาหารเกษตรแล้วต้องเป็นอาหารปลอดภัย
ครับ ครับ
แล้วมันยังมีเกษตรเพื่อพลังงานแล้วยังมี
ครับ
เกษตรเพื่อ อะไรอะธรรมชาติอีกเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยกระแสกรีนเนี่ยกลับมาหนักเพราะว่า
ครับ ครับ แรงมาก แรงมาก
ทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ยืนยาว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้โลกอยู่กับเรา
นานๆเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยธรรมชาติเอาคืน
ยาวๆเอาคืนใช่ไหม
เช่นมีทั้ง การกระทบกันมีทั้งเรื่องของภัยธรรมชาติ
ครับเครื่องบินตกก็มาจากภัยธรรมชาติทั้งนั้นครับ
ใช่นะคะเราเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติแล้วธรรมชาติก็เอาคืน
ครับ ครับ
อย่างนี้เนี่ยนะคะทีนี้พอพูดถึงเรื่องเกษตรพลังงานเนี่ยนอกจากพืชที่เราพูดถึงเรื่องอ้อยปาล์มอ้อยมันปาล์มพวกนี้เนี่ยนะคะออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
เกษตรเพื่อพลังงานเนี่ยมันก็จะเข้าไปทดแทนไอ้ตัวพลังงานธรรมชาติได้นี่นะ
ครับ ครับโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องดูตลาดเป็นสำคัญ
เอาตลาดเป็นตัวนำ
อย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นยางพารา
ค่ะ
ก็เรารู้ว่า
อย่างนี้อาทิตย์อัสดง
ส่วน ส่วนหนึ่งมันมาจากน้ำมัน
ค่ะ
ฉะนั้นน้ำมันราคาตกปกติเนี่ยก็จะใช้ 50-50ก็คือน้ำมันจากธรรมชาติ
ยางก็ตกไปด้วย
ที่เราผลิตจากต้นยางเนี่ยกับน้ำมันที่ได้ยางที่ได้จากส่วนของน้ำมันที่ผลิตออกมาแต่นี้น้ำมันถูก
ค่ะ ค่ะ เขาก็ไปใช้เป็นปิโตรเคมมากขึ้น
อันนี้ก็คือก็เกิดปัญหา
กับยางธรรมชาติ
ยางตอนนี้เราเองก็ต้องมาปรับปรุงวิธีการผลิตที่จะทำอย่างไรให้ลดต้นทุนต้องลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มมูลค่า
แปรรูป ลดต้นทุนได้ แต่ท่านทูตจีนสถานทูตจีนเขาเขียนเป็นภาษาจีนรายงานผู้บังคับบัญชาเขาไปเขาบอกว่า
อืม ครับ เออ
เมืองไทย 5 อันเรื่องการศึกษาเขาบอกว่าเขายกตัวอย่างเรื่องการศึกษาเขาพูดถึงเรื่องการศึกษาแต่เขาบอกว่าคนไทยเมื่อ
ครับ ครับ
25 ปีที่แล้วเคยส่งยางยังไงเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังส่งยางอย่างนั้นยังเป็นยางแท่งยางแผ่นลมควัน
ครับ ยังส่งแบบนั้น ไม่ได้พัฒนาอะไรเลย
เหมือนเดิม ไม่ได้ value added ไม่ได้พัฒนาอะไรเลยในขณะที่คนอื่นเขาเอายางไปทำอะไรต่ออะไรมากมายที่จริงคนไทยนี่เก่งนะคะ
มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเยอะแยะมากมีงบประมาณมากมายแต่ว่า
แหม มหาศาลเลยแต่ไม่ทำอะไรเลย
ครับดีใจอยู่ไม่กี่ปีที่มันขึ้น100 กว่าบาท
180 บาทนะคะซื้อปิกอัพกันใหญ่เลยเนี่ยนะคะออกมาแล้ววันนี้ก็ทุกข์ใจเหลือ30
แล้วก็มานั่งทุกข์ใจ ครับ
บาท
ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยกลับมาดูบอกว่าการเกษตรไทยเนี่ยจะผลิตตามตลาดแล้วก็จะคุมคุณภาพยังไงแล้วก็จะ เป็น eco friendly ยังไงอย่างดิฉันไปเกาหลีนะบ่อยเดือนหนึ่งก็ต้องไปประมาณครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เกาหลีเนี่ยเขาเป็นนโยบาย3อัน
ครับ
อันที่1เนี่ยเทคโนโลยี
ครับ
นะคะอันที่2 eco friendly และอันที่3ข้อที่1กับข้อที่2ต้องไปด้วยกันได้
ครับ ครับ
ก็คือเทคโนโลยีต้องรับใช้สังคมรับใช้สังคมรับใช้สิ่งแวดล้อม
ครับ
และเทคโนโลยีต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมต้องสนับสนุนสิ่งแวดล้อมให้อยู่นาน
เมื่อไหร่เนาะเราจะมีไอ้นโยบายอย่างนี้บ้าง
ขอเป็นรัฐมนตรีได้ไหมคะจะทำไอ้เรื่องพวกนี้คืออันนี้ล้อเล่นจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ทำไม่ได้เกาหลีก็ไม่ได้เก่งกว่าเราไม่ได้เก่งกว่าเราเลยยืนยันนะคะสมัยก่อน
ครับ มันไม่ได้เก่งกว่าเรา ทั้งโลกไม่ได้เก่งกว่าเรา
เราไปช่วยเกาหลีด้วยซ้ำไปนะคุณลุงจำลองเนี่ยคนเกาหลีที่เป็นผู้เฒ่ายังนับถือท่านมากใช่ไหมคะคุณลุงจำลองเราเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยทหารไทยเข้าไปช่วยเกาหลีเยอะ
ผมบอกได้อย่างนั้นเหรอ ครับ จะ ครับ เยอะมาก
นะคะแล้ววันนี้ทำไมปล่อยให้เกาหลีหนีห่างไปไกล
เวียดนามเราก็ช่วย
ใช่นะคะเวียดนามเราก็ช่วย
ตอนนี้เวียดนาม กำลังวิ่ง
พม่าเขายังบอกเขายังขอบคุณเรานะคะเพราะยามที่เขาปิดประเทศแล้วก็เขาเดือดร้อนเนี่ยนะคะคนของเขาก็ได้ทำงานในประเทศไทย
ครับ เราได้ช่วยเขา ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็กัมพูชาเองว่าบาปนะ
ครับ
คนกัมพูชาเองก็ได้สินค้าจากประเทศไทยนี่แหละ
ใช่ได้อานิสงส์จากประเทศไทยเยอะ
เยอะมากเราเนี่ยนะคะเป็นน้ำมิตร
ครับ ครับ
ของผู้คนเยอะแยะแต่ว่านโยบายที่ผิดพลาดนะต้องยืนยันว่านโยบายที่ผิดพลาดเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยอ่อนด้อยลงไป
ครับ ถ้าประเทศเป็นตัวตั้งเนี่ยผมคิดว่าไม่ผิดพลาดหรอก
แหมคำสั้นๆนะบอกว่าเอาประเทศเป็นตัวตั้งหมายถึงผลประโยชน์ประเทศเป็นตัวตั้งไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ยนะคะออกมา
เป็นตัวตั้งครับ ครับใช่ หรือพวกพ้อง
ค่ะก็มีเพื่อนเราก็รณรงค์เรื่องการปฏิรูปประเทศแล้วต้องปฏิรูปวิธีคิด
ครับ ด้วยด้วย
ก่อน นะคะเอาส่วนรวมส่วนรวมอยู่ได้เราก็อยู่ได้
ครับ
นะถ้าเราเอาส่วนเราอยู่ได้แต่ประเทศแย่ยับเราก็ตายไปด้วย
ครับ
นะคะเพราะอย่างนี้ท่านได้เห็นเลยนะคะวันนี้เราส่งอะไรไม่ได้
ครับ
นะคะข้าวเรามีปัญหาเพราะว่า
มีปัญหา
กลุ่มคนจำนวนหนึ่งเอาประโยชน์ส่วนตนถูกไหมคะเรามีปัญหาเรื่องยางพาราทั้งที่เราเนี่ยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดของโลก
ครับ ครับ ครับ
อดีตนายกเราบอกว่าเรานิดเดียวเองนะคะเอาความโง่ของคนนิดเดียวเอามาทำให้ประเทศแย่เลยอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ มันสำปะหลังเราก็เริ่ม
มันสำปะหลังเราเริ่มมีปัญหาแล้วเห็นไหมคะอย่างที่มิสเตอร์มันสำปะหลังของเราไปเจอที่ ที่ warehouse ในจีน
ที่จริงเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเรากำลังมองว่ามันสำปะหลังน่าจะเป็นพืชที่เป็นดาวเด่นในปี58นะ
แต่จริงๆมันก็เป็นดาวเด่นนะเพราะมันเป็นพืชอาหารได้นะคะ
ดาว แล้วก็พลังงานด้วย
มันเป็นพืชพลังงานได้เป็นพืชอุตสาหกรรมได้แล้วก็มันสำปะหลังเนี่ยผลิตอะไรมากมายแม้กระทั่งของใช้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันผลิตจากมันสำปะหลังเยอะมากทีเดียว
ครับ ครับ หลากหลาย ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่คนไทยไม่ค่อยได้เรียนรู้นะ
ครับ
ว่าเราเนี่ยยิ่งใหญ่มากเรื่องมันสำปะหลังแต่ไนจีเรียเนี่ยเขาผลิตมันเขาปลูกมันมากที่สุดในโลกแต่เขากิน
ใช่ ครับ ครับ
เขาปลูกคาสซาวา
ครับ
แต่เราเนี่ยปลูกแทปิโอกา
ครับ
ก็คือมันที่แปรรูปเป็น starch
ครับ
นะคะ มันเป็นสายพันธุ์ของมันนะคะบางคนเข้าใจผิด
ครับ
บางคนไปบอกว่าคาสซาวาแปลไปเป็นแทปิโอกาไม่ใช่นะคะมันเป็นสายพันธุ์
ไม่ใช่ สายพันธุ์ที่แตกต่างกัน
ที่ใช้ในการกินกับสายพันธุ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรม
ครับ
เท่านั้นเองนะคะทีนี้มาถึงเรื่องเกษตรพลังงานเนี่ย
ครับ
เราจะผลิตอาหารจะผลิตเกษตรพลังงานแล้วเราดูแลธรรมชาติไปด้วยได้ยังไง
ครับอันนี้แหละคือต้องกลับมาดูที่พวกเราแล้วตอนนี้เราต้องมาร่วมแล้วล่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวเกษตรกรตัวพวกเราเองไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นใช่ไหมเราจะดูแลอย่างไรใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยเราใช้สารเคมีเราใช้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบชนิดแบบว่า
ค่ะ ค่ะ ใช้อย่างฟุ่มเฟือย
อย่างฟุ่มเฟือยแล้วก็
ใช้แบบไม่ตระหนักรู้
ตัวไหนที่เป็นอันตรายเนี่ยเราก็ยังสามารถไปหาซื้อได้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสารเคมีที่บางตัวนี่ห้ามเนี่ย
239 ตัว
เออ
นี่เป็นต้องห้ามเลยนะ
แต่ยังสามารถหาซื้อได้ในประเทศไทย
ก็มันมีการลักลอบนะคะทั้งส่วนราชการทั้งพ่อค้าที่เห็นแก่ได้อะไรเงี้ยมีการลักลอบเข้ามาถ้าราชการไม่ปล่อยเนี่ยมันไล่มาตั้งแต่ศุลกากรมันไม่ได้เดินมาเองมันจับได้อยู่แล้วนะคะแล้วมันมีในกฎหมายเลย239 ตัว
จับได้อยู่แล้วเออ ชัดเจนมาก
สารเคมี239ตัวที่เป็นพิษภัยต่อสิ่งแวดล้อมเป็นพิษภัยต่อมนุษย์ห้ามนะคะแต่มันก็ยังมีซื้อได้ทั้งอี239ตัวเนี่ย
ครับ อืม ครับ แล้วจริงๆแล้ว พืชพลังงานเนี่ยเราสามารถที่จะทำปุ๋ย ด้วยตัวเราเองก็ได้ถ้าทำแล้วต้น่ทุนสูงก็
ใช
PTI ก็มีเนี่ยถูกกว่า
เนี่ยเห็นไหม
ใช่ไหม
ของ TPI เราเนี่ยมาจากขยะนะ
ครับ
เอาไปแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้า
ถูกแล้วไม่ต้องไปนั่งลงทุนอะไรมากมาย
แล้วยังมาแปรรูปเป็นปุ๋ยออร์แกนิกนะคะเป็น foliage fertilizer ซึ่งให้ประโยชน์มากและไม่เป็นพิษภัยกับทั้งเกษตรกรและไม่เป็นพิษภัยกับคนกิน
ครับ ครับ ผมชอบปุ๋ยน้ำเขา
อ่า
เออผสมน้ำ200ลิตรแล้วราดบนพื้นทำให้พื้นดินร่วนซุยรากชอนชัยหาอาหารได้ concept แค่เนี้ย
อ่า ใช่ ใช่ใช่ก็คือกลับสู่สามัญแหละ
กลับสู่สามัญแล้วดูแลรักษาโรคใช่ไหมต้นไม้เติบโต
อืม ใช่ ค่ะเบื้องต้นเนี่ยไม่เป็นพิษภัยกับเกษตรกร
ใช่ไหม ครับ
แล้วก็ทำให้ต้นไม้เติบโตและเมื่อเรากินผลกินใบกินดอกกินผลของพืชนั้นก็ไม่เป็นพิษภัย
ไม่เป็นพิษเป็นภัย
แล้วขณะเดียวกันคุณภาพของมันแล้วก็เป็น
ไม่สะสม ครับ
eco-friendly
ครับ
เป็นเพื่อนกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะทีนี้
คิดง่ายทำง่ายแล้วก็ควรจะทำเลย
แหม พูดเรื่องบอกว่า เป็นเพื่อนกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยพูดง่ายแต่ทำยากนะ
ดูเหมือนเรา
คนชอบอะไรง่ายๆดรชฎิล
ใช่ <laughs> ใช่ไหม
ไปซื้อมาแล้วมันง่ายซื้อสารแล้วเขาต่อว่าด้วยบอกว่าปุ๋ยออร์แกนิกเนี่ยมันไม่ครบสารเราก็บอกว่าไม่ใช่เราบอกไม่ครบสารแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ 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 เราไม่ได้เถียงว่ามันมีไม่
ไนโตรเจนมันมีอยู่ในอากาศนะ
ใช่ใช่ทุกอย่างมันมีอยู่ในอากาศอยู่ในธรรม่ชาติอยู่แล้วล่ะ
ใช ใช่มันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
เราจะทำยังไงให้มันกลับเข้ามา
มันฟิกเข้ามาได้
ใช่
อย่างนี้เนี่ยนะคะเราต้องพูดกันแบบวิทยาศาสตร์อธิบายความกันแบบวิทยาศาสตร์ทีนี้กลับมาใหม่บอกว่า
ไอ้นั่น ครับ
ในภาพรวมของทั้งประเท
ครับ
ศไทย
ครับ
เนี่ยนะคะออกมาเนี่ย เราจะผลิตอาหารคุณภาพผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพแล้วก็
ตรงกับความต้องการตลาด
ปลอดภัยตรงความต้องการของตลาดเนี่ยนะคะมันขยายไปเรื่อยๆเนี่ยเกษตรกรต้องเตรียมอะไรมั่งจะเป็น
อืม
smart farmer เนี่ย
ครับ อันแรกก็คือ เราเนี่ยสนใจอะไรเก่งอะไรเป็นอะไรรู้อะไรเพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยไม่ได้เก่งทุกเรื่องใช่ถ้าจะปลูกมะม่วงก็ต้องรู้มะม่วงถูกไหม
รู้อะไรรู้ให้จริง มิสเตอร์มะม่วง เหมือนอีตาขจรศักดิ์เป็นมิสเตอร์มันสำปะหลังคุณราเชนเป็นมิสเตอร์มะม่วง
ครับ เขาก็จะเก่ง ครับใช่ไหมแล้วยังมี ภูมิปัญญาชาวบ้านเรื่องของข้าว ใช่ไหมพวกนี้ก็เก่ง
ลุงชัยพร
ครับ
ลุงชัยพรนี่แยกข้าวได้เลยเห็นปั๊บ
ครับ
ทันทีรู้ได้เลย
ใช่ใช่
ลุงชัยพรที่สุพรรณ
อย่าไปทำว่าพอไอ้นี่เขาบอกว่าดีฉันก็เฮโลโลไปแล้วพอไอ้นี่ดีฉันก็เปลี่ยนมา
ก็อีสานไงเทละโลปลูกยาง
ทั้งชีวิตอาจารย์ไม่เข้าใจไม่รู้ไม่เก่งสักเรื่องเลยแล้วถามว่าแล้วจะอยู่ดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไงในท่ามกลางของการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น
จริงๆนะสมัยก่อนนะสมัยปู่ย่าตายายเราเห็นไหมคะเราปลูกข้าวเราก็เก่งข้าวนะคะเราทำประมงเราก็เก่งประมงเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา
ครับ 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 คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยปลูกมะพร้าวจนถึงทุกวันนี้เขาก็ปลูกมะพร้าวแล้วก็ดูแลมะพร้าวครับเขาก็ปลูกมะพร้าว
เนี่ยแถวอัมพวาน่ะใช่ไหมอัมพวาลาดลีเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ใช่ไปเปลี่ยนเป็นนู่นเป็นนี่เปลี่ยนไปเรื่อยแต่ว่าในขณะที่อยู่ในมะพร้าวนี่ก็จะมีกล้วยแซมมีละมุดแซมมีไอ้นู่นมีไอ้นี่แซมทั้งปีมีรายได้อยู่ตลอดเวลา
ใช่ ใช่ นี่คือไร่นาสวนผสมของจริง
ครับ ครับ
เลยแล้วตอนนี้เนี่ยนะก็กลายเป็นพืชเดี่ยว
ครับ
เราไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลยแล้วไม่รู้จริงไม่รู้จริงเสร็จแล้วก็ทำเป็นเหยื่อคนอื่นอีก
ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้จริงอีก เป็นเหยื่อคนอื่นอีก โดนหลอกให้ซื้อนั่นซื้อนี่มา
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยนะคะแล้ว
อยากจะให้มันโตอยากจะให้มีลูกดกต้องซื้อนั่นต้องซื้อนี่ต้องซื้อนั่นแต่ลืมคิดพื้นฐานใช่
สมัยก่อนไม่เห็นไอ้นั่นเลยสมัยก่อนไม่นั่นเลยแถวอัมพวาเราเนี่ยเอาไอ้ขี้ตะไคร่อ่ะใช่ไหมคะเอามาพูนโคนใช่ไหมคะ
ครับไม่ต้องทำอะไร ครับ ครับโกยดิน
โกยดินเอามาพูนโคนส้มโอหวานเจี๊ยบ
ครับ
เนี่ยนะฮะออกมาแต่วันนี้ไม่แล้วไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ปุ๋ยเคมีมาใส่
ใช่
เนี่ยนะคะออกมาทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องเกษตรพลังงานน่าสนใจเพราะ
ครับ
เราต้องเริ่มรู้ว่าแม้ว่าเราจะเจอไอ้พวกจาก ปิโตรเลียมปิโตรเคมเนี่ยจากพวกทางด้านแร่ธาตุเนี่ยแต่ว่า
ครับ ครับ
แร่ในดินเนี่ย
มันมีวันหมดมันมีวัน
คือ พลังงานบนดินเนี่ยก็คืออย่างที่เราพูดถึงเรื่องมันอ้อยปาล์มพวกนี้เนี่ยนอกจากกินได้แปลเป็นอะไรได้แล้วเนี่ยมันยังเป็นพลังงานได้
ครับ ครับ หมด ปลูกได้หมดปลูกเพิ่มได้แต่พลังงานในดินเนี่ยมัน
ใช่ใช่ เขาเรียกพลังงานบนดิน
พลังงานที่ธรรมชาติเนี่ยใช้ไปหมดไปใช้ไม่หมดไป
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าไม่เกินอีกปีหนึ่งเนี่ย น้ำมันก็จะขึ้นราคาเหมือนเดิม
กลับเข้าไปที่เดิม
ครับแต่ว่าอาจจะไม่สูงมากขนาดนั้นแต่ว่านั่น
นะคะตอนนี้ มันปั่นกันไงเขาที่แล้วมันปั่นกัน
มันปั่นกันครับ แต่เพราะฉะนั้นพืชพลังงานก็ยังเป็นตัว น่าสนใจที่จะต้องทำต่อเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็ยังเป็นส่วนผสมหรืออาจจะต่อไปอาจจะเป็นE100เลยไม่ใช่
อืม ค่ะ
E85 ใช่ไหมจริงๆจริงๆต่างประเทศเขาทำกันแล้ว
ค่ะ 100% เลยตอนนี้เขาทำแล้วเขาทำแล้วเขาทำแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วเราถ้าเราไม่ได้ต้องพึ่งพาใช่
มิสเตอร์น้ำมันของเรามิสเตอร์น้ำมันของเราคุณสุประพงศ์ก็ทำแล้วกำลังทดลองอยู่ว่าเป็น
ครับ ทำแล้ว ครับ
E 100%
ถ้าเราพึ่งพา น้ำมันจากข้างนอกให้น้อยลงแล้วเราใช้น้ำมันตรงนี้แล้วก็มีวิจัยพัฒนาโดยเฉพาะเครื่องยนต์เองแล้วก็โดยเฉพาะน้ำมัน ทำให้มันบริสุทธิ์แล้วก็ใช้กันได้
อืม
เหมือนกับตอนนี้ก็มีเริ่มมีเรื่องของการใช้ไฮโดรเจน จาก
รถไฮโดรเจน
รถไฮโดรเจนจากจริงๆ 4-5 ปีเนี่ยผมรู้จักอาจารย์หนึ่งที่จุฬาจริงๆเขาทำมาตั้ง5-6 ปีแล้ว
ค่ะ นานแล้วแต่มันยังไม่เป็น commercial
ใช่คือทำแล้วจะเป็น
อย่างน้อยๆมี R&D อ่ะโอเคเลย
จะทำเป็น commercial น่ะแต่โดนบีบแต่นี่บอกตรงๆเลยโดนบีบ <laughs> ผลประโยชน์
ผลประโยชน์ไง นี่ไงผลประโยชน์เนี่ยที่เราเขาเรียก conflict of interest ใช่ไหมคะผลประโยชน์ขัดกันแล้วทำให้เรางานวิชาการเราไม่ก้าวหน้าเลย
ครับ ที่น่าสนใจอาจารย์ เขารายงานว่าประเทศไทยเนี่ยนะมีน้ำมันที่อยู่ในชั้นหินดินดานหรือจะไอ shale gas shale oil เนี่ยนะ
อืม
รองจากประเทศจีน
อืม
น่าสนใจ
เรานี่ไม่ธรรมดา
แล้วคำถามก็คือว่า
เราเนี่ยไม่ธรรมดา
แล้วไอ้ทรัพย์ที่มันอยู่ในดินนั้นใครจะเป็นคนเอามาแล้วทำผลประโยชน์
ทำประโยชน์เพื่อประเทศ
นี่
เราเน้นมากเลยนะคะ
ประเทศจะเป็นตัวตั้งหรือเปล่า
เราเริ่มว่าประโยชน์ประเทศแล้ววันนี้คือยุทธศาสตร์เกษตรก็เพื่อประเทศไทย
ครับ ประเทศไทย
นะคะออกมาในช่วงที่2เนี่ยเราพูดถึงเรื่องการเกษตรของไทยพูดถึงเรื่องความต้องการของตลาดพูดถึงเรื่องการผลิตสินค้าคุณภาพพูดถึงเรื่องอาหารปลอดภัยและพูดถึงเรื่องเกษตรกรที่รู้เท่าทันและเราใช้วิธีป้องกันจนเข้ามาสู่เรื่องของกลุ่มเกษตรเพื่อพลังงานเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะในช่วงสุดท้ายเราจะมาสรุปกันดูว่าเราจะเพิ่มมูลค่าเพื่อให้เกิดความมั่งคั่งกับประเทศไทยอย่างไรบ้างพักสักครู่ค่ะ